แจ่วฮ้อนจะสิกินมื้อแลง มื้อวานกินข้าวเหนียวมาจากท่าพระ พากันโอ้ยแน่นหลาย ก๋วยเตี๋ยวไก่จ้า ไปเบิดมื้อแหมบ่ได้กินข้าวกินน้ำ โรงบาลแหม ไปเฝ้า โรงพยาบาล ก๋วยเตี๋ยวไก่จ้า ไปซื้อเสื้อแต่บ่ได้เสื้อเงินเจ้าของว่ะ แลงสิไปใหม่มีเสื้อมาสองตัวนะ บาดเมือก็สิหอบบะลุงตุงนังจักอันใด สามสี่ใบละกระเป๋าจักอิหยังเห็นอิหยังซื้อเห็นอิหยังคิดฮอดแม่นะ ซื้อไปให้แม่ของใช้ในครัวเรือนล่ะ ลืมข้าวหยิบมาแล้วจ่ายแล้วเอ้า ข้อยซื้ออิหยังข้อยข้ามจังหวัดมาเดะเนี่ย ก็เลยบ่กล้าเอาคืนเขาก็เลยถือมาลงตรงแนงซื้อของใช้ในบ้านนี่แหละให้คุณยาย ของที่บางอย่างคุณยายก็ ไม่ได้ใส่ใจจะซื้อสินะ คุณแม่น่ะ คุณแม่นวลน่ะ เอาเจียวไก่ ในโรงพยาบาล รถเข็นน่ะ ลูกชิ้นก็ทำเองด้วย ไปกินยาแก้ปวดแล้วก็ไปนอนอยู่รถ กับเพียนอ้อยแบบบ่อยากเสียเวลามานอนในรถท่าเวลาบ่ายโมงอะนะ พอถึงบ่ายโมงปุ๊บ บ่ายโมงหน่อยพากันแล่นไป <coughs> มื้อแลงมากินแจ่วฮ้อนนำกันเด้อมื้อเจ้า แจ่วฮ้อน ตอนแลง อืม แซ่บอยู่จ้ะมามา เมื่อย เบิ่งหัวนึกว่าสิเป็นแนวอื่นเป็นเนาะ คือได้ไปเฮ็ดธุระแล้วอย่าให้มันแล้วนะ ไปนั่งกุมขมับหัวสิแตก ตอน เที่ยงแหละแล้วกินยาแก้ปวด ไปนั่งเล่นนั่งรอรอเวลา แผ่นซีดีบ่ายโมงมันเปิดอะ แต่แผ่นซีดีมาแล้วออกมาเริ่ม กลับฟินแลนด์เดือนหน้าจ้ะ อืมค่ะ เดเมียน สวัสดีค่ะ สวัสดีทางอังกฤษจ้ะ มาแม่ไปกินก๋วยเตี๋ยว วันนี้อยู่ขอนแก่นจ้ะ พรุ่งนี้อยู่อุดร น่าจะใช่ เป็นอิหยังแพ้อาบน้ำเลยเขาเป็นแพ้อิหยังบุ เป็นนั่นเป็นนี่ลูกคุณหนูนะ ลูกคุณหนู รอเด้อกาแฟ กาแฟเขาจะแป้งทักมานะ แป้ง ดีทงดีท็อก ก็จะไปนั่นนะที่ไปฟินแลนด์นั่น แต่ขายราคาบวกนิดนึงเพราะว่า เราซื้อกระเป๋าเพิ่มไง อืม ฮอดบ้านมั้ง เราได้เวลากลับแล้ว กลับมาอีกก็เป็นเนี่ย ไปทำธุระส่วนตัวก่อน ก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ย นี่โรงพยาบาลทรมานปากปวดหัว ไม่เก่งขึ้น ปวดแบบสุดๆอ่ะ คนหลายๆค่ะไม่อยากเลี้ยวเบื้องหน้าไผบ่สำบายเนาะ ไม่อยากมองหน้าใครอะอยากอยากได้ยาเร็วๆรับยาเร็วกลับบ้านมันหาแผ่นซีดีแล้วเขาทำตามกฎแหละ รอบค่ำเด้อกินแจ่วฮ้อนนะคะใครจะมากินแจ่วฮ้อนเชิญนะคะ ยั่วๆจ้า ปรุงใส่ถุงมาเรียบร้อยพอดีเป๊ะเลย จ้า แซ่บจ้า กลับฟินแลนด์เดือนหน้าจ้า เป็นตายใส่บัว อ้าวทรมานครับคุณ พอแล้วก็นั่งตามตอนแรกว่าจะไปกินนั่น ว่าสิไปท่าพระล่ะ มองกันเพื่อนบ้านนะมองลุงทองงอกนะนัดกันว่าสิไปเฮ็ดกินกัน มันนี้เขาเบิ่งอาการข่อยแล้วนะข่อยว่าอยู่กับหมองดีกว่าบ่ไหวอะ แย่มันเลยโทรไปบอกว่ายกเลิกนะ ก็ นวนุนวรัม สวัสดีค่ะ มาแค่อาทิตย์เดียวเหรอพี่ เจ้าอยู่ Ffinland เตรียม หิมะหลายขนาดนั้น เราไม่เจอกันเนาะ ค่อยกลับเดือนหน้า พรุ่งนี้กลับอุดร ไปขอ ทะเบียนบ้านไปขอหมอไฟให้ยาย นอนบ้านพี่อ้อยจ้ะวันนี้ ไปไม่ปวดหัวโรงพยาบาลวันหมอ อยากแก้ปวดแล้วดีขึ้น ก็ไปพากันไป ไปนอนในรถหาเวลา เปิดประตูไว้แล้วนอนมั้ง เขาเศร้าด้วยนะ จ้าม เขาเป็น เขาจะประกาศเป็นโรคประจำท้องถิ่นแล้ว พรุ่งนี้หรือเปล่าวันไหน ก็เหมือนไข้แบบปกตินี่แหละ มีใครโทรมาไหม เผ็ด <coughs> ก๋วยเตี๋ยวไก่ อ่าง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งอยากว่า <coughs> ด้วนแถวบ้านพี่นาพี่บ่มีร้านไทยบ่ก็สั่งร้านไทยก็ได้นี่เขาเฮ็ดให้เป็นถ้วย เผ็ด ว่าอยากไปใส่ เขามาแล้ว อืม รอ เตียวเรือม แบบนั้นก็ได้แต่ว่าจริงๆเรา มาทำหม้อเล็กเองก็ได้ถ้าใกล้ถ้ามีของคั่วของอย่าง ทำเองก็ได้ก๋วยเตี๋ยว ทำง่าย เที่ยง เห็นโอ้คนอุดรหลายอยู่เนี่ย มาหาหมอกับมี่ เป็นธุระอย่างก็มีพอหลายอยู่โรงพยาบาล หนองคายหนองคายก็มี ทุกสารทิศเหรอ อืมก็สิเอี่ยมมากแหละ หนูก็ทำไม่เป็น แต่พอไปอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็ทำเป็นเอง ทำง่ายๆ มีอะไรก็โยนลงไปทิ้งลงไปหมูหมากาไก่โยนลงไป ที่ไปซีเรียสกับเขากินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กิน เขาเห็นให้เขากินเองมั้ย เจ้ากินกับปุ้นเต็ม เทพเทพเทพน้อยป่ะ อุไรพร อืม ข้าวปุ้นก็อยากหนูว่าเราจะกินแก้วฮอนกับพี่อ้อย ไปกินอันแก้วบองข้าวเหนียว กับทอดหมูโอ้ย มึงตากับเมื่อคืน อ้างกัน ว่ายังสบายยังกินได้อยู่ นะคะกะละมัง ไม่ใช่ถ้วยนะชามเนี่ย เผ็ดแต่ก็แซ่บ แซ่บเวอร์ อีหลี แม่กระถิ่นนั่นน่ะใส่เบิดมื้อ หายใจก็บ่ออก ปวดหัวนำนี่นะ ปวดหัวทั้งอิหยังโอ๊ยชื่ออิหยังวะเนี่ย ทั้งสิฮากทั้งสิแบบ อ๋อซื้อกินตลอดเลยเหรอพี่โอ้น่าคนเราอ่ะบุญบารมีไม่เหมือนกัน หนูต้องทำกินเองนะ เพราะว่าไม่มีเงินแบบเอาไปซื้อมันก็มันก็แพงนะ ส่วนหลายกับไม่ค่อยได้ซื้อของเฮ็ดเองจากก๋วยเตี๋ยวขนมจีนหรืออะไรก็ช่างที่เราทำได้ ส่วนหลายซื้อมาเฮ็ดเอง ลูกก็บ่กินน้ำผัวบ่กินน้ำกินผู้เดียวมั้ย เฮ็ดหมอยหน่อย ขอบคุณค่ะพี่ก็เช่นกันนะคะทุกคนด้วยนะคะรักษาสุขภาพ ได้ยินข่าวว่าเขาประเทศไทยจะประกาศอ่าโควิดเป็น โรคประจำถิ่นไปแล้วแต่เขาลงมติยังบ่ฮู้ข้อยก็ฟังต่อเข้ามา บ่ได้เบิ่งข่าวเบิ่งหยังดอก ไม่มีเวลา มีแต่เวลาจม ปวด นอนหลับดีอยู่เพราะว่ามันอากาศดีนะเมื่อคืนเนี่ย นอนหลับดีมาก พรุ่งนี้ก็กลับไปหาคุณยายนวลเพราะต้องไปขอ แยกทะเบียนบ้านแล้วก็ ขอไฟ ขอหมอไฟเข้าบ้าน มามา สู้หนึ่งเราจะเราได้เจอกันแน่นอนเนาะ มางวดก่อนพี่ก็มาทีหนึ่งพี่ก็กลับเนาะก็ได้บ่ได้พ้อกัน รอบนี้พี่มาหนูก็อยู่ไทย โอ้แต่หลายๆคนนี่นะที่ฟินแลนด์นี่กันไทยแลนด์ หลายๆคนที่นัดกันไว้ไม่เจอกันยังไม่ได้พ้อกันมีคุยทางโทรศัพท์เราไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างภายในไม่กี่วัน แบบว่า เห็นว่ามันเป็นโควิดก็เลยบ่อยากไปใส่มันว่าใช่ถุงโควิด คิ้วก็สีดำบ่ค่อยๆสีน้ำตาลดำ อิ่มแล้วจ้ะ อิ่มแล้วก็ลงได้เห็นมั้ยเนี่ยลงจากการหิว กะละมังเลยจ้ะไม่ใช่ถ้วยนะกะละมังค่ะ ชาม มื้อแรกไม่กินแก้วห่อนน้ำข่อยเด้อโอเคบ่ปวด นี่มายกแขนแห้งก็บ่ได้ ข้อส่วนข้อที่เหล็ก ก็เอิ้นเหล็กเนาะมันก็มีภาษาทางการแพทย์นั่นล่ะ เฮียตุ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะไอไอ ภาษาภาษาที่เขาเรียกที่เหล็กที่ใส่ตามที่เขาผ่าเขาเรียกว่าอะไร เอาเต็ม โอเคนะคะเดี๋ยวไปล้างมือล้างจานล้างถ้วยก่อนนะคะอิ่มแล้วก็น่าจะพักตอนเย็นก็แจ่วฮ้อนใครสะดวกมาก็มานะคะ ไปซักเสื้อไปก่อนมีเสื้อมาสองตัว นึกว่าสิเมื่อเร็วนะ ไปตลาดไปซื้อเสื้อบ่ได้เสื้อ ไปซื้อเสื้อไม่ได้เสื้อ หมดอารมณ์อยู่โรงพยาบาลแล้วหมดอยู่เบิดมืออยู่โรงพยาบาล ห่อนหมดแล้วจ้า <coughs> ขึ้นก็คักคือลงคักๆเถอะบัดนี้ก็สิฟ้าวลงในวันที่ยี่สิบหกบ่นาริตะนาริตะไลฟ์ครั้งที่ สี่สิบบ่ถ้าบ่มีการเคลื่อนเลื่อนไปอีกเด้อ น่าจะได้ไปเบิ่งอยู่นะอยู่หน้าเวทีอยู่ดอก เนาะ ดูหน่อย จักละไม่ใครรู้หรอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม อืม โอเคนะคะเดี๋ยวไปล้างถ้วยก่อนค่ะ มื้อแลงผู้ใดอยากมากินแจ่วฮ้อนมากินนำกันนะ กินแจ่วฮ้อนมันเหงื่อออก เนาะ เผ็ดๆแซ่บๆอืม ผักเยอะๆจั่งซี้ข้อยมักผักคือส่วนหลาย ชอบผัก พ้อกันเด้อมื้อเช้ามื้อแลงแจ่วฮ้อนนะคะ